สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ เช้านี้เขาจะฝากมาบอกคุณว่าอะไรนะคะ คลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะ ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ดูไว้เป็นแนวทางอย่าซีเรียสมากเกินไป ถ้าคุณอยากให้ตรงมากขึ้นนะคะ สามารถทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ใครอยากสนับสนุนช่องสามารถกดดูโฆษณาหรือกดคำว่าขอบคุณหรือ Super Thanks ใต้คลิปด้านล่างข้างๆปุ่มแชร์ หรือจะกดสมัครสมาชิกนะคะ ห้าสิบบาทดูดวงฟรี ห้าคำถาม แปดสิบบาทดูดวงฟรี เก้าคำถาม และ หนึ่งร้อยบาทดูดวงฟรี สิบสองคำถาม สมัครทาง YouTube นะคะ และแคปหลักฐานไปดูดวงฟรีได้ทางไลน์ หรือใครจะสอบถามรายละเอียดนะคะ ทักทางไลน์ได้นะจ๊ะ ทีนี้เรามาดูว่าเช้านี้เขาฝากมาบอกคุณว่า คิดถึงเธอจังเลย คิดถึงเธอที่เป็นคนน่ารักยิ้มแย้มแจ่มใส ฉันรู้สึกว่าฉันโชคดีมากๆ ตั้งแต่ที่ได้เจอเธอ รอยยิ้มของเธอเป็นรอยยิ้มที่ ฉันรู้สึกว่ามีพลังมากๆเลยนะ เวลาเศร้าและคิดถึงรอยยิ้มของเธอ ฉันรู้สึกมีพลังขึ้นมาทันที มีกำลังใจขึ้นมาทันทีเลย ต่อให้หลับตายังไงก็คิด เห็นภาพชัดเจนมากเหมือนเรา เหมือนฉันมีตาที่สามเลยอะ คือมองเห็นภาพเธอชัดเจน เห็นรอยยิ้มเธอชัดเจนมาก แล้วก็ฉันรู้ว่าเธอเป็นคนที่หาความสุขให้ตัวเองได้ หาความสุขให้ตัวเองเจอ แล้วความสุขของเธอมันทำให้ฉันเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ เวลาที่เราคุยโทรศัพท์กันหรือคอหากันหรือได้แบบคุยกันเสียงหัวเราะของเธออะ มันเป็นเสียงสวรรค์สำหรับฉันเลยนะ ทุกครั้งที่ฉันได้ยินเสียงเธอ ฉันก็มีกำลังใจและยิ้มตามไปด้วยทุกครั้งเลย เวลาที่เธอหกล้มหรือมีบาดแผลหรือมีเรื่องไม่สบายใจ ฉันก็เจ็บปวดกับเธอทุกครั้ง แต่ก็อยากเป็นคนที่เยียวยาหรือรักษาแผลให้เธอ หรือเผชิญเรื่องราวต่างๆไปเคียงคู่กับเธอนะ เธอจะได้รู้สึกว่าเธอไม่โดดเดี่ยว ไม่ได้โอบกอดตัวเองคนเดียว แต่มีฉันที่คอยโอบกอดเธออยู่เสมอ ฉันยังอยู่ตรงนี้ไม่ได้ไปไหน ยังมีเธออยู่ในใจ เธอเป็นคนสำคัญสำหรับฉันมากๆ และฉันอยากให้ความรักความสัมพันธ์ของเราเนี่ย มีแค่เธอกับฉันเท่านั้นไม่มีคนอื่น และฉันก็รักเธอแค่คนเดียวด้วย รักแค่เพียงเธอยังย้ำซ้ำๆนะ ว่ารักแค่เธอคนเดียว เธอก็เหมือนเค้กก้อนโปรดอะ แล้วก็มีก้อนเดียวสำหรับฉัน ฉันจะพยายามลงรูปคู่ใน ไอ จี หรือขยันลงรูปรูปคู่ใน ไอ จี กับเธอเยอะๆ เพราะว่ามันอาจจะเป็นของขวัญแทนใจระหว่างกัน หรือฉันอาจจะลงรูปของขวัญแทนใจที่เธอให้ฉัน เพื่อให้เธอรู้ว่าฉันยังเป็นฉันที่ยังมีความรักให้เธออยู่คนเดียวเต็มเปี่ยมเลย ฉันอยากแต่งงานกับเธอนะ ถ้าเป็นไปได้อยากสร้างครอบครัวไปด้วยกัน อยากให้เราเป็นสถานะของการมีแฟน เธอเป็นแฟนฉัน ฉันเป็นแฟนเธอ ใช้อนาคตใช้ชีวิตร่วมกัน และมีความสุขไปด้วยกัน ย้ำอีกครั้งว่าฉันรักเพียงแค่เธอ และรักเธอคนเดียว เธอคือของขวัญแทนใจสำหรับฉัน และเธอคือแฟนที่ฉันรู้สึกภาคภูมิใจ แล้วก็ไม่เคยรู้สึกกับใคร มีแค่กับเธอคนเดียว เพราะฉะนั้นมาสร้างอนาคตไปด้วยกัน แต่งงานกันนะ นี่คือสิ่งที่เขาฝากมาบอกคุณตอนเช้านะคะ ดีมากเลยนะคะ ขอให้แฮปปี้สมหวังนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย